เมรีลูกสาวปูพงษ์สิทธิ์นะคะได้ออกมาเปิดใจหลังจากที่ทางแอมมี่ The Bottom Blues ได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษและอยากจะรับเป็นพ่อของลูกในท้องเธอค่ะ ล่าสุดนะคะเมรีคัมภีร์ลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์เนี่ยเขาก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องราวให้ฟังนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเห็นว่าทางฝ่ายแอมมี่ก็มีการโพสต์ขอโทษแล้วเธอก็รับคำขอโทษนั้นนะคะแต่ว่าถามว่าให้อภัยไหมตอนนี้ก็คือยังลังเลและสับสนอยู่ว่าจะให้อภัยดีหรือไม่ให้อภัยดีเพราะว่ามีบางบางเรื่องที่แอมมี่ได้โพสต์ออกมาเนี่ยคือเรื่องจริงก็รู้สึกว่าซึ้งๆอยู่บ้างแต่ก็ยังมีอารมณ์ถามว่าโกรธไหมก็โกรธค่ะ ส่วนเรื่องจะให้รับเป็นพ่อของลูกในท้องเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะให้มารับผิดชอบอะไรเพราะว่าตัดสินใจแล้วแหละว่าจะเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ต้องมาเซ็นรับรองบุตรไม่ต้องมาส่งเสียไม่ต้องมาเลี้ยงดูอะไรใดๆทั้งสิ้นจ้ะ พอทางรายการถามว่าทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้ตัดสินใจนานไหมกว่าที่จะมาแบบเข้มแข็งได้เธอก็บอกว่าจริงๆใช้ระยะเวลาประมาณสามสัปดาห์เลยนะกับการที่แบบอดทนในการตามแอมมี่แล้วก็มานั่งคิดดูแล้วโอเคคงจะไปด้วยไม่ได้แล้วก็ไม่อยากให้ลูกโตมาแล้วซึมซับพฤติกรรมความรุนแรงหรืออะไรที่ไม่ดีจากพ่อนะคะขอเลี้ยงลูกเองดีกว่าส่วนทางคุณปูพงษ์สิทธิ์คุณพ่อของเธอเนี่ยเธอก็บอกว่าตั้งแต่แบบเกิดเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คุยกันนะแต่พ่อก็มีการแบบฝากความเป็นห่วงผ่านแม่มาว่าเด็กเกิดมาแล้วเนี่ยยังไงเราก็ต้องเลี้ยงดูเขานะอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คนในครอบครัวเนี่ยก็มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะทางเมรีเองก็บอกว่า ทางครอบครัวเนี่ยได้มีการคุยกับทางแอมมี่ในช่วงหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีการออกมาแฉกันไปมาผ่านทางโซเชียลมีเดียเมรีก็บอกว่าจริงๆไม่ได้อยากจะทำขนาดนี้หรอกแต่ลืมไปว่าเออเราก็เป็นคนมีชื่อเสียงพ่อก็เคยเตือนแล้วว่าแบบให้อยู่นิ่งๆเอาไว้แต่ด้วยความที่อยากจะเตือนตัวเองแล้วก็ให้ลูกได้เห็นค่ะก็เลยตัดสินใจโพสต์ตอนนั้นไปแล้วก็เลยเกิดการปะทะขึ้นพอทางครอบครัวได้คุยกับทางแอมมี่เนี่ยก็เหมือนกับจะมีการแบบโพสต์ขอโทษกันก็คือเหมือนทุกคนก็เริ่มเย็นลงแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าจะบอกว่าแบบหนังคนละม้วนไหมเมรีก็บอกว่ามีสิทธิ์คิดได้เพราะใครๆก็คิดได้เหมือนกันตอนแรกแอมมี่เหมือนจะมาตอบโต้เธอว่าแบบมีหลักฐานนะต่างคนต่างพร้อมแฉแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการขอโทษนะ ส่วนจะได้คุยกับคุณพ่อไหมเมรีก็บอกว่าจริงๆก็มีหลายๆเรื่องอยากจะพูดกับพ่อมากมายเลยนะคะแล้วก็ก่อนหน้าก็คือมี message ไปแบบขอโทษคุณพ่อแล้วก็บอกรักคุณพ่อไปแล้วเธอก็มีการแบบ บอกรักพ่อผ่านรายกงรายการไปด้วยก็เป็นโมเมนต์น่ารักคุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรในครอบครัวนะคะแต่ว่าคนในครอบครัวนี่แหละค่ะที่จะอยู่ support ต่อไป อยู่เคียงข้างเราเสมอนะคะนั่นก็คือคนในครอบครัวเมรีก็มีคุณพ่อมีคุณพี่มีแม่ที่แบบคอยดูแลคอย support เธอแม้ว่าก่อนหน้านี้จริงๆแล้วทางครอบครัวก็อาจจะแบบมีงอนกันบ้างมีไม่คุยกันบ้างแต่พอเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆอะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเกราะกำบังเป็นแรง support ให้เธอได้เป็นอย่างดีเมรีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้มแข็งนะคะถึงแม้ว่าจะมีอีกหลากหลายกระแสเนี่ยโจมตีเธอมาอีกด้านหนึ่งว่า ถามว่ามีคนเตือนไหมว่าไม่ให้คบแอมมี่ เธอก็บอกว่าจริงๆมีคนเตือนแหละ แต่ตอนนี้เนี่ยเธอก็เหมือนแบบเย็นลงแล้วคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ต้องดูกันต่อไปว่าข้อตกลงหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องราวของแอมมี่และก็เมรีค่ะ